สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel เดี๋ยวขออนุญาตเอาหน้ากากออกก่อนนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาเล่าแรงบันดาลใจทำไมผมต้องครอบครอง Honda C70 คันนี้นะครับครับและประวัติความเป็นมาของ Honda C70 นะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมาของ Honda Cub นะครับตั้งแต่โบราณจนถึงสมัยใหม่เลยนะครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป ครับหากพูดถึงมอเตอร์ไซค์โบราณสไตล์ญี่ปุ่น หรือที่เรียกว่า Japanese Retro ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงต้องนึกถึง Honda Super Cub อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นผลงานชิ้นเอกของคุณโชจิโร่ Honda ผู้ก่อตั้งบริษัท Honda อันเลื่องชื่อ แน่นอนครับ นอกจากความสะดวกสบายในการขับขี่ เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในแต่ละยุคแต่ละสมัย ก็คือดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ รูปทรงที่ล้ำสมัยดูไม่น่าเบื่อ และบางรุ่นก็จัดได้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกไปแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักตั้งแต่รุ่นแรกเลยครับ ปีคริสตศักราช 1958 ถึง 1959 Super Cub 400 เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความคลาสสิก ถูกวิวัฒนาการมาจากรุ่น Cub Type F ซึ่งเป็นการนำรถจักรยานทั่วไปมาติดเครื่องยนต์ 50cc OHV 4 จังหวะกำลังสูงสุด 4.3 แรงม้า ซึ่งเครื่องยนต์ 4 จังหวะถือเป็นนวัตกรรมใหม่สุดล้ำเลยทีเดียว ในยุคนั้นนิยมใช้ 2 จังหวะกันครับ เจ้า 400 ใส่เครื่องยนต์ 4 จังหวะบวกกับเทคโนโลยีใหม่ทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากครับ ออกจำหน่ายในญี่ปุ่นโดยใช้ชื่อรุ่นว่า Super Cub โดยชื่อนี้ถูกคิดค้นจากการเอาเครื่องหมายโลโก้กับชื่อ Cub รุ่น F นี้มาประยุกต์ใช้โดยยุคนั้นคำว่าซูเปอร์เป็นคำที่ฟังแล้วสดใหม่ จึงได้ตั้งชื่อว่า Super Cub ซึ่งได้รับความนิยมล้นหลามทั่วประเทศญี่ปุ่นเลย ปีคริสตศักราช 1960 ถึง 1962 Honda C102 และ CA10 ถือเป็นรุ่นแรกที่โดนใจชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก มียอดขายทะลุกว่า 1 ล้านคันทั่วโลก โดยรุ่นนี้มีการพัฒนาเพิ่มเบาะที่นั่งเป็น 2 ที่นั่ง ทำให้ถูกใจกลุ่มคนที่ชอบรถครอบครัว และเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ปีคริสต์ศักราช 1966 คือจุดเริ่มต้นของรถที่ขายดีที่สุดตลอดกาล รุ่นที่โดดเด่นคือ Super Cub C50 รุ่นแรก ใช้เครื่องยนต์ OHC รุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย Honda และยังเป็นต้นแบบของเครื่องยนต์ของรถรุ่นปัจจุบัน โดยรุ่นนี้เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งาน เช่นขนาดของไฟหน้าและไฟท้ายเมื่อต้องการใช้ในเวลากลางคืน และเป็นรถรุ่นแรกที่เริ่มมีบทบาทในประเทศไทยในช่วงนั้น ปีคริสตศักราช 1969 เริ่มเดินสายการผลิตในเมืองไทย โดยรุ่น Super Cub C70 ซึ่งเป็นรุ่นที่ผมนำมารีวิวนี่แหละครับ เป็นรุ่นแรกที่ถูกผลิตขึ้นในประเทศไทย และเป็นช่วงขาขึ้นของ Honda สุดๆ เพราะมียอดขายถล่มทลายกว่า 10 ล้านคันทั่วโลกเลยทีเดียว ปีคริสต์ศักราช 1978 ถึง 1999 เป็นยุคทองของ Super Cub เลยครับ ในช่วงนี้มีการออกจำหน่ายรถรุ่น C50 หลากหลายโฉมมาก อย่างเช่น C50 STD Pro C50 Deluxe C50 Business และ C50 Custom มีการพัฒนาจากรุ่นก่อนๆ เช่นระบบหัวฉีด PGM FI ทำให้สตาร์ทรถง่ายขึ้น ท่อเสียงเบาลงควบคุมง่ายขึ้นประหยัดน้ำมัน และมีพลังในการขับเคลื่อนมากขึ้น และรุ่น C50 นี่แหละครับ เป็นรุ่นเรือธงของ Honda ทำยอดขายสูงสุดถึง100 ล้านคันทั่วโลก ปีคริสต์ศักราช 1982 Honda ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบไฟในรุ่น C50 C70 และ C90 เป็นแบบ 12 โวลต์ จากเดิมที่เป็น 6 โวลต์ครับ พร้อมทั้งปรับรูปทรงให้ดูเหลี่ยมขึ้น รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงไฟหน้าให้กลายเป็นแบบสี่เหลี่ยม ซึ่งยุคนั้นฮิตแบบเหลี่ยมๆกันครับ ในประเทศไทยจะใช้ชื่อรุ่นว่า C700 และ C900 โดยมีคุณนันทิดาแก้วบัวสายเป็นพรีเซนเตอร์ในช่วงนั้น จึงทำให้มีการเรียกรุ่นนี้ติดปากกันว่ารุ่นนันทิดา สวยเปรี้ยวไปเลยครับ ต่อมาในปี 1986 ก็ได้มีการเปิดตัวรุ่น C100 EX ที่มีการเปลี่ยนแปลงรูปทรงให้ดูทันสมัยมากขึ้น พร้อมทั้งมีการขยายเครื่องยนต์เป็นขนาด 97 cc และเปลี่ยนโช้คหน้าเป็นแบบ telescopic ในประเทศไทยเปิดตัวรุ่นนี้ครั้งแรกในราวปี 1987 หลังจากมีการควบรวมกิจการมาเป็น AP Honda และด้วยนโยบายใหม่ที่ต้องการให้มีการตั้งชื่อรุ่นรถให้ติดปากและจำง่ายขึ้น รถรุ่นนี้จึงถูกตั้งชื่อใหม่ว่า Honda Dream 100 ที่ทำยอดขายไปเกือบ 50,000 คัน และรถรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นแรกที่ Honda ใช้โรงงานในประเทศไทยเป็นฐานผลิตเพื่อการส่งออก โดยเฉพาะรุ่นพิเศษรุ่นคุรุสภา หรือ dream คุรุสภา บางคนเรียกว่า Dream ตูดเป็ดมีที่มาจากคุรุสภา ซึ่งต้องการจัดหารถราคาถูกให้ข้าราชการครู โดยครูสามารถกู้เงิน 22,000 บาท โดยไม่ต้องมีเงินดาวน์ผ่อนชำระ 36 งวด งวดละ 720 บาท สบายไปเลยครับ ซึ่งรุ่นนี้ราคาในท้องตลาดสูงถึง 27,000 บาทเลยครับ นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของ dream คุรุสภา และหลังจากนั้น AP Honda ก็ยังทำตลาดรุ่นครับในชื่อ Dream มาตลอด 30 ปี ก่อนจะยุติการใช้ชื่อ Dream ในปี 2017 เพื่อกลับไปใช้ชื่อ Super Cub เหมือนในอดีตครับ แต่ในคลิปนี้เราพูดถึงเรื่อง Super Cub นะครับ ต้องขอย้อนกลับไปในอดีตอีกสักหน่อย ปีคริสต์ศักราช 1999 ถึง 2005 ตอบรับกับความทันสมัยมากยิ่งขึ้น รุ่นที่โดดเด่นในช่วงนี้คือ Little Cub ถือเป็นรถตระกูล Cub ที่เหมาะกับยุคสมัยมากที่สุด ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยโมเดิร์น และมีระบบหัวฉีด PGM FI ขนาดจิ๋ว เครื่องยนต์ 50cc 4 จังหวะ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ขับขี่คล่องตัวและเหมาะกับทั้งผู้ชายผู้หญิง ปีคริสต์ศักราช 2007 การกลับมาของตำนานอีกครั้ง รุ่นที่โดดเด่นคือ Super Cub C50 STD เป็นการกลับมาของ Super Cub C50 รุ่นตำนานที่ดีไซน์สุดเก๋าย้อนยุค โดยรูปทรงและหน้าตาคล้ายคลึงกับรุ่น C50 ปีคริสต์ศักราช 1966 แต่ตัวเครื่องยนต์และสเปคต่างๆของตัวรถมีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไป เพื่อให้มีสมรรถนะเหมาะกับการขับขี่ตามยุคสมัย ปีคริสต์ศักราช 2009 ถึง 2011 เร่งความเร็วไปอีกขั้นครับ รุ่นที่โดดเด่นคือ Super Cub 110 โมเดล 110 นี้เป็นโมเดลที่อัพ CC จาก 50cc เป็น 110cc แต่ยังคงรูปลักษณ์เดิมไว้อยู่ โดยมี 2 แบบแบบธรรมดาและแบบโปร โดยแบบโปรจะเพิ่มชุดแต่ง เช่นตะแกรงหลังตะแกรงหน้ากระจกบังลมเป็นต้นเร็วแรงตามยุคสมัยกันเลยทีเดียว ปีคริสต์ศักราช 2013 ถึง 2016 ก้าวสู่ยุคโมเดิร์นอย่างเต็มตัว รุ่นที่โดดเด่นคือ Honda Dream Super Cub เป็นรุ่นที่มีกลิ่นอายความคลาสสิกของรถประเภท Super Cub ตีแผ่ออกผ่านสีและดีไซน์ของตัวรถ อาจจะดูโมเดิร์นเข้ากับยุคสมัยมากกว่ารุ่นก่อนๆบ้าง แต่ก็มาพร้อมกับสมรรถนะที่คู่ควรเช่นกัน เครื่องยนต์ 110cc 4 จังหวะ 4 วาล์ว โช้คหน้า telescopic โช้คหลัง swing arm ซึ่งมาพร้อมชุดแต่งอีกมากมายครับ ปีคริสต์ศักราช 2018 ความคลาสสิกที่ยังไม่เลือนหาย Honda Super Cub ก็ออกรุ่นใหม่มา Super Cub 50cc Super Cub 110cc และ Super Cub C125 ตัวนี้เทพไปเลยครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเฉลิมฉลองยอดขายมากกว่า 100 ล้านคันทั่วโลกของ Honda Super Cub โดยมีการพัฒนาระบบหลายอย่างให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องรูปทรงและการดีไซน์ก็ดึงเสน่ห์จากรุ่นเก่ามาปรับให้เข้ากับยุคสมัยได้อย่างลงตัวทีเดียวเลย โดยเฉพาะรุ่น C125 คงเดิมคือนิยามที่ถูกต้องที่สุดสำหรับรุ่น C125 รถที่ถอดแบบมาจาก C100 ปีคริสต์ศักราช 1958 ตัวแรกในตระกูล Super Cub ไปเลยครับ จุดเด่นคือเครื่องยนต์ขนาดเล็กขับขี่ง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยกำลัง ความพิถีพิถันในทุกระเบียบนิ้ว โครงเฟรมเหล็กทั้งคันแบบยุคเก่า มาพร้อมกับราคาที่สูงที่สุดกว่าทุกรุ่นเลยครับ และแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมชอบ Honda ในตระกูล Super Cub จนต้องหาซื้อมาครอบครอง ก็คือฉากขับมอเตอร์ไซค์ในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทครับ เป็นฉากไข่ย้อยพระเอกในเรื่องซ้อนนางเอกคือดากันดา ที่เมาไม่ได้สติกลับจากงานเลี้ยงหรืองานอะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วครับ เป็นฉากประทับใจมาก น่าจะเป็น Super Cub รุ่น C102 หลังจากดูภาพยนตร์เสร็จผมนี่รีบไปหาซื้อเลยครับ เลยได้ C70 คันนี้มา ถึงแม้จะไม่ตรงรุ่นกับในภาพยนตร์ แต่ก็ได้อารมณ์เหมือนกันครับ จากวันที่ซื้อจนถึงวันนี้ก็ 15 ปีแล้ว แต่อายุโดยรวมของรถก็ 51 ปี แต่ส่วนมากผมไม่ค่อยได้ขับครับ เพราะปกติใช้แต่รถยนต์ จึงจอดทิ้งไว้จนสนิมขึ้นทั้งคันเลยครับ แต่พอกลับมารีโนเวทใหม่ ก็ยังได้กลิ่นไอของ Japanese Retro ผ่านอดีตมาจากรุ่นสู่รุ่น จนถึงทุกวันนี้ก็ยังขับได้ดีเหมือนเดิมเลยครับ เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่น่าสะสมครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากล้วงลึกตำนานมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่นคลาสสิกจากเว็บไซต์พันทิปและเว็บไซต์อื่นๆครับ
ครับเป็นไงบ้างครับกับประวัติ Honda C70 แล้วก็แรงบันดาลใจของผม เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงครับ ก็อย่าลืมเม้มมาคุยกันบ้าง และเพื่อนๆขับ Honda Cub รุ่นไหนกันบ้างครับ หรือขับ C70 หรือมีปัญหาอะไรก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผมบาย